เอาละก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมTAE X MINECRAFT TV กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมา แจกนะครับ Pocket Edition เวอร์ชัน0.17.0.2 ตัวเต็ม ยังไม่เต็มยังเป็นรุ่น beta นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ เป็นแบบปลดล็อกทุกอย่างครับ ไม่เชื่อดู setting นี่ครับนี่ครับ ดูว่าปลดล็อกทุกอย่างครับ นี่ซึ่ง skin ครับ นี่ นี่นี่ หลักฐานชึบ store ก็จะมี texture pack อันใหม่ครับ อันนี้ไม่ก็อันนี้ครับ ก็สามารถใช้ได้ครับ ใช้ที่ผมลองนี้ก็คือ texture pack นี้ เข้าใจกันเนาะ มา ไปดูสิ่งของที่เปลี่ยนไปกันเลยนะครับ มา ดูกัน ว่าอะไรเปลี่ยนไปครับ นี่ครับขอดื่มน้ำก่อนครับ โอ้ยมันเป็นเยอะ มันก็เกมแบบนี้ปุ่มกด นะครับ มา นี่ก็ไม่ใช่มงไม่ใช่ mod ไม่ใช่ add-on นะครับ เป็นตัวเกมแบบเต็มเต็มไหมครับมา อย่าเพิ่ง setting ขอให้เข้าห้องนอนก่อนนะครับ มันจะนอนละอัดเสร็จก็หลับเลย นะ ตอนนี้ก็เวลากี่โมงก็ไม่รู้ แต่คือรู้ว่าเกิน 2 ทุ่มครึ่งแล้วน่าจะนะ ก็คือดับดับดับเครื่องดับเฮ้ย เกมกระพริบเกมกระพริบเกมดับเกมดับไม่รู้ เกมดับ ทางคนอย่างเธอ มันหลอกลวง setting ผมก็อยู่ในห้องนอนผมแล้วนะครับ มา นี่มากดเป็นที่นี่ไม่ต้องทำตามนะครับ นี่ครับสิ่งนี้ครับนี่ก็คือ ต้องถามว่า ดู รู้นั่นคืออะไร นั่นคือ Ender Pearl ครับนี่เขาก็คือ Eye of Ender ครับนี่ เก็บให้ครับ ชึบ นี่ก็จะมาทำ ดูนี่ดูนี่ดูนี่ นี่คือสิ่งที่ผมได้ค้นพบ <coughs> ครับดูครับเดี๋ยว ตอกไม่ผมออกนี่ดีมันบั๊กหรืออะไรครับไม่รู้นะครับ ผมทุบแบบนี่ออกครับดูครับ มันก็จะเป็นแผ่นเหมือนแบบหลุมดำของโดมิตะ ที่โดมิตะกินไปครับถ้าเกิดนี่ครับลงครับลงสมบัติวางก็ได้บนนี้ครับนี่ มันคือหลุมดำของโดมิตะยะเด ทำอย่างนี้ดิ 2 3 4 4จึ๊บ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  มันหาง่ายจังเลย มันจังเลยจึ๊บจึ๊บ นี่ก็ไม่สามารถสร้างได้ครับไม่รู้เป็นไหนเนาะ จะมาลองสร้างพี่ลิงนะครับบู นี่ก็คืออะไรก็ไม่รู้ครับว่าที่แค่สร้างพี่ลิงเฉยๆเนาะ มาถ่ายวีดีโอถ่ายอยู่เลยเอา ปุ๊บนี่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลองทุบดูครับ มันก็จะมีแบบ ชิง มันนี่ไม่ทุบ เราไปซื้อเอ็นดราก้อน นี่ก็จะเหมือนสิ่งของอินชาร์ดเลยนะครับดูครับสิ่งที่เปลี่ยนไปนั่นก็คือ <coughs> เนื้อมันแบบอินชาร์ดเลยเนาะ ว่าป่ะ <coughs> คือใครนะครับ โอ้โหนี่พักสวยมากเลย นี่ก็คือแบบ ดราก้อนโค้งไงเอ๋ย ไม่ตายใช่ปะได้มึงทายมึง มาใช่ปะ จะเสกเกิดมาฆ่ามึงไอ้เหี้ยได้ไอ้สัตว์ ครับ โดนแล้วมึงโดน โดนแล้วมึงโดน มันจะนอนนะครับ S U M M O Summon ครับ ไม่ต้องแอดหรือเปล่าวะ D E R A D G O N นอน 3ชุบ เอ้ยนะครับก็2ตัว โอ้โหเอามาอีกดิ ไอ้เหี้ยรู้นะผมจะข้ามภายในพริบตา S U M M O N Summon Summon นะครับ S U M M O N Summon D A นี่ ก็คิน ชุบอ้าวสามตัว สามตัวพอละอ่ะมันอาจจะยุ่งยากในการ ของคุณหรือเปล่าด้วย ครับ KILL คิน แอด P ชิบ มึง หนึ่งตัวตายไปแล้วภายในพริบตาหนึ่งตัว ครับ KIL คิน มันบอกแอด P ชึบ ทับ KILL นี่ครับคินแล้วก็ แอดแล้วก็พีชึบ ดูดิเราก็จะยังอยู่สักตัวไหม อ้าวเหลืออยู่สองอ้าวสามตัวได้ไงครับ นี่ครับผมลืมครับ KIL คิน not at not E เหรอน่าจะ E เนาะE เนาะ E ดูครับ ดูสิ่งที่เกิดขึ้นครับเมื่อกี้เหลือสามตัวผมไม่ได้ตัดต่ออะไรอย่างไรครับเพราะว่า แอปนี้ไม่สามารถตัดต่อนะครับดูครับสิ่งที่เกิดขึ้นครับ Ender Dragon หายไปแล้วครับ ดูนี่ครับ Ender Dragon หายไปแล้ว What the fuck Ender Dragon หายไปแล้ว เราจะมาหา อะไรเนี่ย คือว่า End City ทำไป End City มาหาไปเมือง End City กันเถอะ โอ้ ดาบมันจะได้เชียวคว้าว นี่เจอแล้ว End City มันอยู่ไกลจากโลกมากเลยนะ นี่แล้วก็มาเกิดใน End City แล้ว มันก็มาเกิดที่End City End City นะครับโอ้โหนี่ครับนั่นก็คือต้นไม้ใน End City สำหรับวันนี้ก็ ลิงก์ก็ตัวเกมก็ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปที่เท่านี้นะครับบ๊ายบาย